โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูแอมมีกิจกรรมให้หนูสองคนทำด้วยกันนะคะ อันดับแรกนะ เอาช็อกโกแลตทาบนขนมปังทำแซนด์วิช ถ้าหากว่าหนูต้องการความช่วยเหลือ ให้หนูร้องขอบอกให้ยายไหมช่วย และบอกว่าให้ยายไหมช่วยอะไรบ้าง เดี๋ยวครูแอมจะมีกิจกรรมให้แจ็คเก็ตกับน้ำขิงทำนะคะ แต่ว่ามีกติกานิดนึง อันดับแรก เวลาปกติเราทำขนมปังเราใช้ สองมือใช่ไหมคะอ่าแต่วันนี้มีความท้าทายมากกว่านั้น ทีนี้เราจะให้ทำกิจกรรมอันนี้เอาช็อกโกแลตทาบนขนมปังด้วยมือข้างเดียว ใช่ อ่าโอเค เริ่มเลยค่ะ
O I C อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูแอมมีกิจกรรมให้หนูสองคนทำด้วยกันนะคะ อันดับแรกนะ เอาช็อกโกแลตทาบนขนมปังทำแซนด์วิช ถ้าหากว่าหนูต้องการความช่วยเหลือ ให้หนูร้องขอบอกให้ยายไหมช่วย และบอกว่าให้ยายไหมช่วยอะไรบ้าง โอเค พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วค่ะ มาพี่มาตาพร้อมไหมลูก อ่า โอเค เริ่มเลยค่ะ อ่า ยังไงนะ หนูชอบกินช็อกโกแลตไหมคะ ชอบเหรอ ชอบเยอะชอบน้อย เยอะๆอ่า บอกพี่มาตาหนูชอบช็อกโกแลตเยอะๆ เก่งมากเลย เดี๋ยวครูแอมจะมีกิจกรรมให้แจ็คเก็ตกับน้ำขิงทำนะคะ แต่ว่ามีกติกานิดนึง อันดับแรก เวลาปกติเราทำขนมปังเราใช้ สองมือใช่ไหมคะอ่าแต่วันนี้มีความท้าทายมากกว่านั้น ทีนี้เราจะให้ทำกิจกรรมอันนี้เอาช็อกโกแลตทาบนขนมปังด้วยมือข้างเดียว ใช่ อ่า โอเค พร้อมแล้วเริ่มค่ะ เสร็จแล้วเหรอคะ พี่แจ็คเก็ตโอเคแล้วใช่พอใจแล้วใช่ไหมคะ อ่าโอเค เสร็จแล้วเก่งมาก เมื่อกี้ทำอะไรลูก
ได้เออใช้มือดิใช้มือเดียวทาช็อกโกแลตที่ขนมปังครับ
ค่ะ รู้สึกไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากเลยครับ
อืม ทำไมถึงตื่นเต้น
คือความรู้สึกมันแบบว่าเฮ้ยฉันจะทำจานตกไหมเนี่ยฉันจะทำได้ไหมเนี่ยอะไรแบบนั้น
อืม เมื่อกี้พี่มาตาทำอะไรลูก
ทาขนมทาช็อกโกแลตบนขนมปังค่ะ
แล้ว
เอ่อแล้วก็ปิดตาค่ะไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
ปิดตา อ่า โอเค เออ ตอนแรกที่ความรู้สึกแรกที่บอกโจทย์ว่าต้องปิดตาแล้วทาขนมปังอ่ะ หนูคิดยังไงคะ
ตอนตื่นเต้นค่ะหนู หนูไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน
อืม ถามว่าระหว่างที่ถ้าทำคนเดียว กับการที่มีคนหนึ่งคนอยู่ข้างๆ อันไหนดีกว่ากัน
มีคนคอยช่วยบอกค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเขาบอก หนูอยากให้เขาบอกตามที่หนูต้องการ ตามที่หนูอยากให้เขาช่วย หรือว่าให้เขาช่วยบอกกำกับทุกอย่างทั้งหมดเลย
แบบบอกให้เราแบบที่เราต้องการครับ
อ่า โอเค
ถ้าเป็นผมผมเลือกแบบนี้ครับ
และถ้าหากว่าเมื่อกี้ทำข้างเดียวแล้วถ้าเกิดมีคนมาช่วย ช่วยทำอะไรก็แล้วแต่ หนูคิดว่าเป็นยังไงคะ
ก็ดีค่ะ
ดีกว่าใช่ไหม
ครับ ผมก็คิดเหมือนกันครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกิจกรรมเมื่อกี้ อันดับแรกเนี่ยครูแอมคิดว่าหนูๆทั้งสามคนได้เข้าใจแล้วว่าถ้าหากว่าเราเป็นแบบพี่เขาใช่ไหมคะ
ครับ ค่ะ
เรารู้สึกยังไงในชีวิตจริงอะค่ะ
ครับ
ถ้าหากว่าพี่ๆที่เป็นเด็กพิการหรือเป็นคนพิการเนี่ยเขาก็จะมีอุปสรรคในการใช้ชีวิตแบบนี้แหละนะ
ครับ
ค่ะ
คะ ก็จะมีหนึ่งอุปกรณ์เครื่องช่วยเหมือนเมื่อตอนเช้าที่เรานั่งคุยกันที่
ครับ
ค่ะ
พี่ๆกลุ่มด้านร่างกายเขามีรถเข็นวีลแชร์ใช่ไหมคะอ่าถัดมาก็เราสามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้
ค่ะ
เขาเรียกว่าผู้ช่วยเหลือคนพิการ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
อ๋อ เหมือนในไอของคนหูหนวกอะครับไม่ไม่ใช่คนตาบอดนะคะที่เขาจะมีโทรศัพท์ใช่ไหมครับแล้วเขาจะบอกว่า
ค่ะ
ข้อให้กดทางสิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาฬิกาสองนาฬิกาอะไรแบบนี้เหรอครับ
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วสำหรับสายตาล่ะคะ
สายตาก็คือแบบ
ถ้าสมมุติว่าเราต้องเดินไปอ่ะมีไม้เท้า
มีไม้เท้าครับ
หรืออาจจะมีพี่คนที่มาช่วย
ครับ
แล้วก็มีรถเข็น
ครับ
มีรถเข็น อืม
หรือไม่ก็หมา
อ่า
ช่วยดูทาง
ค่ะ
ครับ
กับอีกอันนึงครูแอมว่าเด็กๆต้องเคยเห็นแน่ๆเลย เวลาเราเปิดทีวีมาค่ะ
ค่ะ
คนที่พี่ๆที่กลุ่มที่เขาไม่ได้ยินเขาจะมีอะไรช่วยนะ
อ๋อ เขามีคนช่วยทำแบบภาษา
ค่ะ
ภาษา sign language ค่ะ
มือ
โอ้ล่ามภาษามือใช
อ๋อเห่มือนในข่าวที่เขาทำอะไรนู่นนี่นั่นที่มันเป็นอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละค่ะ เป็นล่ามเขาเรียกว่าล่ามภาษามือ ล่ามภาษามือจะมาช่วยแปลช่วยในการสื่อสารสำหรับกลุ่มพี่ๆในกลุ่มที่
ครับ
ที่หู
หูหนวก
หูไม่ใช
หนวก
ครับ
่หูไม่ได้ยินนะคะอืมเมื่อเช้าที่ครูแอมให้ดูอะลูกหนูจำภาพได้ไหมที่ให้ดูว่า
ค่ะค่ะ จำภาพได้ค่ะ
จำได้
ที่พี่ๆหรือน้องๆกลุ่มของมูลนิธิเพื่อเด็กพิการที่เขาทำช่วยเหลือ
ครับ
ค่ะ
ตัวเองไม่ได้เลย
ครับ
เขาก็ต้องมี
พ่อแม่
อ๋อ
พ่อ
ครับ
มีพ่อแม่ค่ะ
แม่ใช่ ใช่พ่อแม่ก็เป็นเป็นหนึ่งในผู้ช่วยเหลือได้ที่คอยช่วยเหลือดูแลเด็กๆดูแลเด็กกลุ่มนั้นนะคะอืมสมมุติว่าพูดไปห้าคำ
ค่ะครับค่ะ ค่ะ
พี่เขาได้ยินแค่กี่คำ
สองสามคำ
สองสามคำใช่ทีนี้ก็ฟังไม่ไม่ครบประโยคถูกไหมคะอ่า
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็อาจจะเดาเองได้บ้างหรือเดาผิดไปเลย
เลยค่ะ
ครับ
อ่าทำให้การสื่อสารการพูดคุยกันไม่เข้าใจใช่ไหมคะแต่ถ้ามีเครื่องก็จะทำให้
ครับ
ง่ายกว่าเดิม
ง่าย
ง่ายกว่า
ค่ะ
ค่ะ
เดิม แต่ถ้ากิจกรรมที่หนูทำกันเมื่อกี้ลูก สมมุติว่าของพี่อ่ะชัดเจนมากเลยที่มาตามองไม่เห็นเลย แล้วมีคนช่วยบอก
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ อันนั้นก็ก็เปรียบเสมือนกับผู้ช่วยเหลือนั่นแหละ ผู้ช่วยเหลือคนพิการที่จะคอยช่วยบอกเรา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ว่าต้องทำอะไรแบบไหน แต่ที่สำคัญที่สุดอะค่ะเมื่อกี้ตอนต้นน้องๆ หนูๆทุกคนก็บอกแล้วว่าเราอยากให้ผู้ช่วยเหลือเขาทำยังไงนะทำตาม
ทำตาม
ที่เราต้องการ
ที่เราต้องการใช่ไหมคะตามที่เราร้องขอ
ที่เราต้องการการค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ไหมลูก อ่า
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ครับ ผมว่าคนหัวหูหนวกสมัยนี้ควรใช้ Netflix ครับเวลาดูหนังเพราะว่าผมเคยดูหนังใน
อ๋อเหรอ
Netflix ครับเขาจะมีคำอ่านด้วยอะครับ
อ๋อมีตัวอักษรตัววิ่งใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
จริงค่ะ
อืม อืม แต่จริงๆกฎหมายอ่ะเขาก็บอกแล้วนะว่าต้องต้องมีการช่วย
ครับ
ช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งจอสี่เหลี่ยมที่เห็นในในโทรทัศน์ในทีวีเนอะจอ
ครับ
ค่ะ
สี่เหลี่ยมเป็นภาษามือ แล้วก็มีตัวอักษรวิ่งข้างล่าง
ครับ
นะคะเออ
ค่ะ
ครับ
เก่งมากเลย นั่นแหละ ก็จะทำให้ช่วยในการสื่อสารได้ดีมากขึ้น อ่า งั้นเดี๋ยวเมื่อสักครู่ที่เราชวนคุยกันนะคะ
ค่ะ
ก็จะสรุปว่าถ้าเป็นกลุ่มเด็กพิการหรือคนพิการเนี่ย ถ้าหากว่าไม่มีพ่อแม่ ไม่มีเครือญาติ ไม่มีคนที่จะคอยช่วยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สิทธิของคนพิการเนี่ยในสิ่งที่รัฐบาลน่ะเขาเตรียมไว้ให้จัดไว้ให้ก็มีนะ เราสามารถที่จะยื่นขอความช่วยเหลือได้
ค่ะ ค่ะ
เช่นสมมุติว่าเราเป็นวีลแชร์อ่าแล้วเราต้องไปหาหมอ
รถเข็น ค่ะ
แล้วไม่มีคนช่วยเราก็ร้องขอ
แล้ว แล้วก็ร้องขอ
ครับ
อืมให้เขามาช่วยที่จะพาเราไปหาหมอได้
ค่ะค่ะ
ไม่อย่างนั้นถ้าไม่มีคนช่วยแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
เราก็แบบไปไม่ได้
ครับ
อืมไปไม่ได้อยู่ที่บ้านอดไม่ต้องไปหาหมอเลยหรือถ้าเกิดว่าเราต้องไปซื้อของใช้ที่จำเป็น
ค่ะ ค่ะ
นะคะจำเป็นมากจริงๆแล้วไม่มีคนช่วยอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอ่าก็
ตอนแรกผมนึกว่าไปขอมูลนิธิอะครับแล้วก็ขอให้เขามามีคนช่วยอะครับแล้วก็ค้างคืนที่บ้านเราแล้วก็ช่วยนู่นช่วยนี่อะครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
กรมชื่อว่าเรียกเรียกว่ากรมพก นะคะจะเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบเรื่องสิทธิ
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็คือว่าเราสามารถร้องขอไปได้ว่าตามความจำเป็นจะเป็นอะไรเช่นอันดับแรกจำเป็นที่ต้องไปหาหมออันนี้สำคัญใช่ไหมถ้าไม่ถ้าไม่ไปหาหมอ
ค่ะ ครับ ค่ะ เราอาจจะแบบ
ก็ส่งผลต่อสุขภาพ
ค่ะแบบสุขภาพไม่ดี
ค่ะ
อืมค่ะ
ครับ ถ้าอาการหนักๆเราอาการกำเริบเราอาจจะเออ
ค่ะ ชักได้เก่ง
ตายก็ได้ชัก
อ๋
ได้
อะไรแบบเนี้ย
อใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ในเรื่องของสิทธิสวัสดิการเรื่องของการจัดบริการผู้ช่วยคนพิการนะคะหรือเรียกว่า personal assistant เนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสิทธิ์ในเรื่องของการที่จะจัดให้กับคนพิการที่มีความจำเป็นนะคะที่อยากจะออกมาใช้ชีวิตในสังคมหรือว่าอยากจะปฏิบัติกิจวัตรประจำวันนะคะได้อย่างเหมือนคนทั่วไปนะคะแต่ยังขาดในเรื่องของเนื่องจากสภาพร่างกายที่ไม่เอื้ออำนวยนะคะก็สามารถที่จะใช้บริการในเรื่องของ ผู้ช่วยคนพิการได้นะคะในส่วนของผู้ช่วยคนพิการเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ว่าใครจะมาเป็นก็ได้หรือก็ไม่ใช่เป็นในเรื่องของอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะแต่ตรงนี้เองเนี่ยจะต้องเป็นบุคคลที่มีจิตมุ่งบริการแล้วก็ต้องผ่านการอบรมนะคะหลักสูตรของทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะซึ่งในหลักสูตรนี้ก็จะต้องผ่านทั้งภาคทฤษฎีด้วยนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ต้องมาผ่านภาคปฏิบัติอีกสามสิบชั่วโมงนะคะดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้เองเมื่อผ่านแล้วก็ต้องมาจดแจ้งมาเป็นผู้ช่วยคนพิการแล้วก็ลงไปพื้นที่ปฏิบัติงานซึ่งตรงส่วนนี้เองเนี่ยผู้ช่วยคนพิการเนี่ยค่ะก็จะปฏิบัติหน้าที่นะคะตั้งแต่เช้าจดเย็นก็จะมีเรื่องของการจัดทำแผนการให้บริการต่างๆให้กับคนพิการคนนั้นนะคะซึ่งวันหนึ่งเนี่ยก็จะให้บริการไม่เกินหกชั่วโมงนะคะแล้วก็มีอัตราค่าตอบแทนชั่วโมงละห้าสิบบาทนะคะวันหนึ่งไม่เกินหกชั่วโมงใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเดือนหนึ่งก็ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมงอันนี้ก็จะเป็น กรอบกว้างๆนะคะแต่ว่าคนพิการแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเรื่องของแผนการใช้บริการผู้ช่วยนะคะต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนอาจจะใช้แค่ครึ่งวันนะคะบางคนอาจจะใช้แค่สองชั่วโมงอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยคนพิการที่มีความประสงค์จะขอรับผู้ช่วยเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทั่วประเทศนะคะรวมถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยในส่วนของผู้ช่วยเรามีศูนย์บริการคนพิการทั่วไปที่เป็นในส่วนขององค์กรคนพิการที่ มีความพร้อมที่จะให้บริการในเรื่องของการจัดบริการผู้ช่วยคนพิการด้วยไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิการดำรงชีวิตอิสระต่างๆนะคะอันนี้ก็สามารถติดต่อได้นะคะหรือถ้ามีท่านใดสงสัยอยากจะขอรับสิทธิ์ตรงนี้รับสิทธิ์ได้หรือไม่ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะคะหรือสายด่วนหนึ่งสี่เจ็ดเก้าเพื่อคนพิการค่ะผู้ช่วยคนพิการนะคะก็เป็นผู้ที่จะมาดูแลคนพิการนะคะหนึ่งคนเนี่ยให้สามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวนะคะหรือว่าการที่จะไปช่วยในเรื่องของการพาคนพิการออกสู่สังคมนะคะไปสมัครงานไปทำงานไปโรงเรียนต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาใช้บริการของผู้ช่วยคนพิการได้นะคะ หลักสำคัญในเรื่องของการที่อยากจะมาเป็นผู้ช่วยนะคะขออย่างแรกเลยค่ะเรื่องของการมีจิตมุ่งบริการที่อยากจะให้บริการกับคนพิการคนนั้นจริงๆนะคะจากนั้นสนใจปุ๊บแจ้งมาที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้เลยนะคะหรือว่าแจ้งไปที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทั่วประเทศนะคะซึ่งตอนนี้เราอยู่ระหว่างการรวบรวมนะคะ บุคคลที่มีความสนใจอยากจะเป็นผู้ช่วยคนพิการเพื่อที่เราเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะขยายจำนวนผู้ช่วยคนพิการเพื่อให้ไปบริการกับคนพิการที่มีความจำเป็นนะคะปัจจุบันเนี่ยเรามีผู้ช่วยอยู่ทั่วประเทศอยู่ประมาณแค่ สองพัน กว่าคนเองนะคะแต่จริงๆแล้ว เคยได้ยินได้ฟังคนพิการบอกว่าจริงๆแล้วมีความจำเป็นต้องการผู้ช่วยคนพิการเกือบ สามหมื่น คนนะคะอันนี้ก็ยังเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงแต่ว่าเราก็พยายามที่จะเพิ่มจำนวนผู้ช่วยคนพิการโดยเนี่ยตอนนี้เราก็เปิดรับสมัครนะคะก็ท่านใดมีความสนใจนะคะก็สามารถที่จะติดต่อมาที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้เลยค่ะคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นผู้ช่วยคนพิการนะคะหลักๆแล้วก็คือหนึ่งต้องมีสัญชาติไทยนะคะมีบัตรประชาชนนะคะแล้วก็อายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปและที่สำคัญก็คืออ่านออกเขียนได้แล้วก็มีจิตที่จะมุ่งบริการที่จะให้บริการกับคนพิการคนนั้นๆนะคะก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะตอนนี้เรากำลังรับสมัครผู้ช่วยคนพิการเพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะอบรมนะคะก็ติดต่อได้ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทั่วประเทศค่ะการจัดบริการผู้ช่วยคนพิการนะคะจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญเป็นบริการที่สำคัญบริการหนึ่งนะคะในการที่จะนำพาคนพิการเนี่ยค่ะออกมาปฏิบัติกิจวัตรประจำวันแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตในสังคมได้เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้คนพิการเนี่ยรู้สึกมีคุณค่านะคะในตัวเองแล้วก็สามารถที่จะออกมามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆทางสังคมไม่ว่าจะไปทำงานหรือว่าไปเข้าวัดอะไรต่างๆหรือว่าไปเดินห้างสรรพสินค้าตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้คนพิการเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่าในตัวเองแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตกับในสังคมเนี่ยได้อย่างเท่าเทียมค่ะ